อดมามอบให้กับ คุณพ่อสมบูรณ์และคุณแม่อาราดานะครับ วันนี้เพื่อที่จะมาเป็นพ่อสื่อ ขอลูกชายเขานะครับ เป็นแฟน นะ นี่คือเงินพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ
นี่นะคะ
รวบรวมกันมา วันนี้จะขอ น้องบูมนะครับ เป็นแฟนให้กับชาวด้อมบูมใจ คุณแม่ว่าไงบ้างครับ
ขอแล้วให้แล้วก็อย่าห้ามคืนนะ ต้องอยู่นานๆด้วยนะ ต้องดูแล แบบนี้ตลอดไปไหมล่ะ
อ่ะไม่พูดเลยไม่พูด
ค่ะ สัญญาว่าล่ะว่าจะไม่ทิ้งกัน
สัญญานะครับ
สัญญานะคะ
ด้อมบูมใจสัญญานะครับ
สัญญาค่ะบอกเลย
คุณพ่อว่าไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะมาขอสู่
พูดปกติ
ลูกชาย ผม นะครับผมก็บอกปกติอย่างนี้นะครับโอเคดีใจและขอบคุณทุกท่านเลยครับ
แม่เดือนว่าไงบ้างครับ
ก็
ลูกชายคนนี้
อยากให้รักน้อง นานๆนะคะ แล้วก็ดูแลน้องตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่ดูแลน้องบูมแล้วก็รักน้องบูมนะคะค่ะ
ครับถือว่ารับสินสอดแล้วนะครับ
ครับอ่ะ เห็นไหม
รับสินสอดแล้วนะคะทุกคน
ถือว่ารับสินสอดแล้วนะครับ ผมให้แล้วนะครับ
ให้แล้วนะคะ
ทุกคนอย่าลืมนะครับ เป็นแฟนบูมแล้ว อย่าทิ้งบูมนะครับ เป็นกำลังใจ support บูมทุกงานนะครับ เริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ6 โมงเย็นเจอกันที่เดอะมอลล์ท่าพระครับผม
เจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
ให้น้องพูดไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่
เย
ให้ไหม้ อ่ะ พูดหน่อยลูก
ก็ ก็ยังงงอยู่ครับ
น้องงงค่ะทุกคน
ก็ มีคนมา
สู่ขอ
สู่ขอครับก็ขอบคุณนะขอบคุณที่มาขอผมนะครับ ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
อ่ะพรุ่งนี้มีงานที่ไหน
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้มีงานที่ไหน
ครับอ๋อพรุ่งนี้ครับมีงานที่
เดอะมอลล์ท่าพระ
เดอะมอลล์ท่าพระครับ6 โมงเย็นครับ
เชิญไป
ก็
บอกไปเชียร์หน่อย
ไปเชียร์ผมได้ครับ
โอเค
ครับ
จบแล้วนะคะทุกคน